สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ ตอนนี้ก็มาเจอนะคะ หัวปลวกที่ขึ้นอยู่กับ กอไผ่เก่านะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือจาวปลวกนะคะ หลายๆคนนะคะ ไม่รู้จักนะคะ ก็คือใช้ดินดินที่เป็นหัวปลวกแบบนี้นะคะ เอามาหมักทำเป็น น้ำหมักจาวปลวกไม่ใช่นะคะ จาวปลวกต้องเป็นลักษณะนี้นะคะ นี่ค่ะ จะเป็นรูๆพรุนๆเป็นสีขาวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิตามินอย่างดีนะคะ เป็นลวดลายเหมือนมันสมองคนนะคะ อันนี้ ก็คือนี่ค่ะ เปิดน้ำลดมาพ่อต่อสปริงเกอร์มานะคะ ก็ลดมามาเจอตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ จะแข็งมากนะคะ ถ้าเราจะทำจุลินทรีย์จาวปลวกนะคะ ใช้แบบนี้นะคะ ผสมกับน้ำนะคะ ละลายใส่ถังนะคะ หมักไว้สัก สองสามคืนก็ใช้ได้นะคะ เป็นจุลินทรีย์เพื่อจะย่อยแบบนี้นะคะ ให้ดินร่วนซุยแบบนี้นะคะ แต่ส่วนมากบ้านไร่วังพยอมจะไม่ได้ใช้นะคะสำหรับ จาวปลวกมาทำน้ำรดต้นไม้นะคะ หรือว่าหมัก พืชต่างๆนะคะ แต่จะใช้บดนะคะ บด บดให้ละเอียดนะคะ ผสมกับ เห็ดเห็ดโคนนะคะ เห็ดโคนแก่นะคะ ตากแห้งเก็บไว้ แล้วเมื่อมาเจอจาวปลวกก็ บดรวมกันนะคะ เคล้ารวมกัน แล้วก็เอาไปหว่านนะคะ ตามที่เราต้องการนะคะ ว่าจะใช้ ตรงไหนเป็นที่ขึ้นของ เห็ดโคนนะคะ ก็จะใช้แบบนี้นะคะ รับรองนะคะ ได้ผลแน่นอนนะคะ แต่ของบ้านไร่วังพยอมก็จะมีปัญหาตรงที่ว่าตัวกะปิเยอะนะคะ ไม่ว่าจะในสวนหรือว่า ในรั้วบ้านนะคะ ก็จะมีตัวกะปิเยอะมากทำให้ เขาเกิดมาแล้วก็กินเห็ดหมดนะคะ ถ้ากินไม่หมดเขาก็จะวางไข่ไว้ ช่วงเวลาเพียง จากตอนเช้า ถึงตอนเย็นนี้ เขาก็จะกลายเป็นตัวกะปิเลยนะคะ อันนี้ก็ เป็นการพิสูจน์ด้วยตัวเองเลยนะคะ เลยมาเล่าให้ฟังนะคะ ที่ถ้าบ้านใครไม่มีตัวกะปินะคะ ทำแบบที่บาลังพยอมบอกนะคะ คือ ใช้ จาวปลวก กับ ต้นเห็ดโคนแก่ๆนะคะ บดรวมกัน แล้วก็ไปโรยได้เลยนะคะพอถึงหน้าฝนมาเขาก็จะขึ้นมาเป็นเห็ดโคนให้เราได้กินกันนะคะ ตรงนี้ก็จะปวดเยอะมากเลยนะคะ นี่ค่ะ เราสามารถหยิบออกมาได้เลยนะคะ อันนี้ตัวเขาไม่มีแล้วนะคะ นี่ค่ะ แต่เวลาขุดต้องดูนะคะ บางที่มีงูนะคะ มีงูเข้ามาอยู่ในนี้นะคะ จะเกิดอันตรายได้นะคะ ต้องระวังด้วยนะคะ บางทีจาวปลวกไม่มีแล้วขุดไปกลายเป็น งูมาขดอยู่แทนนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ยังมีตัวอยู่บ้างนะคะ นี่ค่ะ นี่คือจาวปลวกนะคะ บางบางบางจอมปลวกก็จะไม่มีนะคะ ไม่มีจาวนี้นะคะ คือเป็นตันหมดเลยนะคะ เขาเรียกว่า จาวปลวกด้านนะคะ หลายคนอาจจะบอกว่า หัวปลวกไม่กล้าลื้อนะคะ กลัวนู่นกลัวนี่กลัวนั่นนะคะ ถ้ากลัวก็ หาน้ำมนต์นะคะ น้ำมนต์ธรณีสารนะคะ มาราดรถแล้วก็บอกกล่าวก่อนนะคะ ก็ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้บ้านไร่วังพยอมก็ลดไปแล้วนะคะ ตั้งแต่ สองสามวันก่อนนะคะ ว่าให้ย้ายที่นะคะ เพราะอันนี้อยู่ในบ้านนะคะ ไม่สามารถที่จะให้อยู่ตรงนี้ได้นะคะ ให้ย้ายไปอยู่ริมคนานะคะ แล้วก็พูดในทางที่ดีนะคะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ก็จะได้ผลดีคือไม่มีอะไรเกิดขึ้นและเราก็ สามารถที่จะ ทำอะไรตรงนี้ได้นะคะ วันนี้ก็เลยมา เล่าว่าการทำเห็ดโคนใช้จาวปลวกแบบนี้ทำได้นะคะทำจุลินทรีย์จาวปลวกแบบนี้ก็ได้นะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ